สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับจำชื่อช่องให้ดีๆนะครับเพื่อนๆช่องผมช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับผมรับซื้อเหรียญตามรายการของช่องผมเท่านั้นนะครับ ผมพยายามคิดวิธีนำเสนอ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจได้ง่ายที่สุดและจะให้ใช้เวลาที่น้อยที่สุดนะครับคือขออธิบายนิดนึงนะครับถ้าดูคลิปแล้วไม่เข้าใจนะครับผมก็เหนื่อยนะครับเหนื่อยที่ต้องมาพิมพ์อธิบายนะครับอยากให้ดูคลิปให้เข้าใจนะครับแล้วเหนื่อยอีกอย่างหนึ่งคืออะไรเหนื่อยกับการที่เพื่อนๆดูคลิปช่องที่หลอกให้ดูนะครับหลอกให้ดูหลอกเอายอดวิวติดต่อช่องเหล่านั้นไม่ได้นะครับก็ส่งมาช่องผมผมก็เหนื่อยอีกนะครับเอาภาระของคนอื่นมาให้ผมอีกนะครับก็ดูคลิปช่องไหนส่งขายช่องนั้นนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับผมพยายามหาวิธีอธิบายให้เข้าใจนะครับดูคลิปสั้นๆนะครับเอาแบบนี้เลยเนี่ยผมทำให้ดูเลยนะครับแบบปกติหาง่ายผิดปกติหายากนะครับแบบหายากผมซื้อเหรียญละพันนะครับเริ่มต้นที่เหรียญละพันนะครับก็สำหรับท่านที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อต้องการจะขายทักไลน์มาเลยนะครับ ไลน์ ID เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับดูท้ายคลิปก็ได้นะครับผมจะขึ้นตัวใหญ่ๆไว้ตอนจบคลิปเลยนะครับ ไลน์ ID ที่จะติดต่อช่องผมแต่ว่าขอเป็นเหรียญแบบที่ผมทำคลิปนะครับ <laughs> เหนื่อยนะครับเหนื่อยที่ ต้องตอบคำถามของช่องอื่นๆนะครับ มาดูกันเลยนะครับแบบปกติหาง่ายนะครับดูง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยเหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับแบบปกติ หาง่ายนะครับแบบปกติที่หาง่ายเนี่ยเพื่อนๆดูแค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นเหรียญกาญจนาพระเศียรตรงนะครับอันเนี้ยนี่นะครับ ดูให้จบนะครับผมทำคลิปไม่เกิน5นาทีนะครับอยากให้เข้าใจนะครับเพราะว่าถามผมมาเยอะมากนะครับส่งให้ผมดูแบบทุกวันเลยเหรียญกาญจนาเนี่ยนะครับเอาแบบเบสิกเลยนะครับ เริ่มใหม่แบบปกติหาง่ายนะครับเนี่ยแบบปกติหาง่ายเหรียญนี้ พระเศียรตรง นะครับไม่ได้รับซื้อนะครับถ้าเพื่อนๆมีเหรียญ10บาทปีกาญจนาภิเษกหยิบขึ้นมาแล้วหมุน เป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้ซื้อนะครับมาดูเหรียญที่แบบผิดปกติหายากนะครับนี่คือเหรียญนี้นะครับผิดปกติหายากเพื่อนๆหยิบขึ้นมาแล้วก็หมุน เห็นไหมครับ มันจำไม่ยากเลยถ้าเพื่อนๆตั้งใจหรือว่าเข้ามาดูคลิปสักนิดนึงนะครับผมพยายาม อธิบายให้เข้าใจนะครับท่านก็จะได้เข้าใจไปหาได้ถูกต้องผมก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยที่อธิบายพิมพ์อธิบายนะครับพิมพ์อธิบายมันเหนื่อยนะครับ บางคนเข้าใจบางคนไม่เข้าใจนะครับเหนื่อยจริงๆนะครับ ไม่เข้าใจเยอะๆผมก็บล็อกนะครับไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับคุยไม่รู้เรื่องก็ต้องบล็อกนะครับ นี่แบบหายากนะครับแบบหายากเป็นแบบพระเศียรกลับนะครับเนี่ย ไม่ยากเลยนะครับถ้าเกิดว่าดูคลิปคือเข้าใจไม่ยากเลยนะครับแล้วก็จะได้ไปหาที่ถูกต้องนะครับในคลิปของผมผมก็พยายามหาเหรียญ เป็นตัวอย่างมาอธิบายนะครับเพื่อที่จะได้ให้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับผมว่าเด็กม.ต้นก็น่าจะเข้าใจนะครับถ้าได้ดูคลิปของผมนะครับอันนี้คือแบบปกตินะครับ แบบปกติกาญจนาภิเษกเนี่ยเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ แบบปกติหาง่ายนะครับผิดปกติหายากเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย ง่ายๆนะครับแค่นี้นะครับถ้าเกิดว่ามีเหรียญ10บาทพระเศียรกลับกาญจนานะครับก็รับซื้อนะครับเริ่มต้นที่เหรียญละ 1,000 บาทราคาตามสภาพ นี่นะครับพระเศียรกลับนะครับที่รับซื้อ โอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับเดี๋ยวดูช่องทางการติดต่อตอนท้ายคลิปนะครับผมขึ้น LINE ID ไว้ให้ติดต่อได้แน่นอนนะครับแต่ว่าอาจจะตอบกลับช้าเพราะว่าผมไม่มีทีมงานในการตอบกลับนะครับก็จะทยอยตอบกลับเรื่อยๆก็ประมาณนี้นะครับผมเน้นทำคลิปสั้นๆแล้วนะครับจะได้แบบไม่ใช้เวลายาวนานเกินไปนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ